สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well โอ้โห มาพร้อมเสียงแตร เออ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องอาหารแปรรูป เรามารู้จักอาหารแปรรูปกัน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบบางทีนะ คนบอกว่า เอ้ย กินอาหารกินดีค่ะ กินอะไรแบบไม่ได้กินแย่เลยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าพอไปดูอาหารที่แบบกินแล้วแบบส่งมาอย่างในนักเรียน The Tribe เวลามาเข้าใหม่ๆอะไรเงี้ย พบว่ากินอาหารแปรรูปกันเยอะมากนะ แล้วเราก็คือมักจะรู้จักแต่ว่าโอเค เราไม่กินหวานแล้วเลี่ยง carb อะไรเงี้ยกลัว carb กันใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ยบางทีแบบสิ่งที่เรากินเป็นอาหารแปรรูปเนี่ย มันมีแบบมันมีผลต่อ เอ่ออะไรอะมันมีผลต่อต่อต่อสุขภาพของเราอะเยอะมากนะคะ แต่เราแบบไม่เลี่ยงแบบไม่ยอมไม่ยอมเลี่ยงกันอะนะ เดี๋ยวขอแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวนิดนึงนะคะเอ่อแล้วก็ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะจะมาพูดกันถึงเรื่องอาหารแปรรูปบอกก่อนโฆษณาเล็กน้อย โอเคนะคะ ก็อย่างที่บอกคือบ่อยมากเลยอะที่บอกว่าแบบเอ้ยคนบอกคนบอกว่าเอ้ยกินดีกันค่ะ โทษกรรมพันธุ์กันใหญ่แล้วจริงๆแล้วเนี่ย กินอาหารแปรรูปกันเป็นแบบเป็นล่ำเป็นสันแบบคิดว่าลูกชิ้นเป็นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสเต็กไม่เหมือนแหนมนะ ข้าวไม่เหมือนข้าวเกรียบนึกออกป่ะต่อให้มันเป็น low fat low sugar ข้าวเกรียบอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือน ซึ่งไม่ได้แปลว่าเราจะไปกินอาหารแปรรูปไม่ได้เลยนะคะ อาหารแปรรูปเนี่ยมันมีลำดับขั้นของมันคือไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันแย่หมด แต่เราควรจะรู้จักเอาไว้บ้าง เราจะได้รู้ว่าเอออะไรควรกิน อะไรควรกินแต่น้อย อะไรควรเลี่ยงอะไรเงี้ย คือมันมันมีผลต่อสุขภาพเราอย่างแรงมาก พอๆกับน้ำตาลนั่นแหละนะคะ ซึ่งเรามักจะแบ่งได้ว่าเอ้ยอะไรคือของหวาน อันนี้หวานไป อันนี้ไม่หวาน แต่จุดด้อยของเราอ่ะ คือเราเรามักจะไม่ค่อยรู้ว่าอะไรคืออาหารแปรรูปนะคะ เราอ่ะอยู่ในสภาวะสังคมที่เรียกว่ากินอาหาร ultra processed food เนี่ยซะจนกลายเป็นเรื่องปกติอะนะคะซะจนใครที่กินอาหารที่แบบเอ่อที่มันตรงตามธรรมชาติเนี่ยกลายเป็นคนแปลกประหลาดไปกลายเป็นแบบพวกรักสุขภาพจ๋าอะไรเงี้ยคือ ultra processed food คืออะไรมันคืออาหารแปรรูปแบบขั้นสุดที่ถูกเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากเดิม เติมไม่ใช่เติมเฉพาะเกลือไขมันน้ำตาลเติมพวกสารเสพติด สารเคมีวัตถุกันเสียนั่นแหละค่ะ มันส่งผลอะไรมันส่งผลทำให้เราอยากจะกินมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หรือคิดถึงมันอ่ะ อยากจะกินมันอ่ะนะคะ มันไอสารเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายอะไรนะคะ คือโรงงานในต่างประเทศเนี่ยรู้ไว้เลยว่าไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะจ้างนักวิทยาศาสตร์อะที่ ใช้คำนวณสารเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะใส่เข้าไปในอาหารถุงพวกนี้เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากจะกินอยู่เรื่อยๆคือนักวิทยาศาสตร์ก็ถูกจ้างโดยโรงงานเนี่ยเอามาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะคือสร้างสารเสพติดให้คนรู้สึกว่าอยากจะกินมันอยู่เรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรากินอาหารพวก ultra processed เนี่ยมันมีผลรวมต่อมันมีผลต่อสุขภาพของเราแน่นอน นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็ส่งผลต่อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราด้วยโรคภัยพวกที่เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดโรคอ้วนโรคหัวใจทั้งหลายมันมาจากอาหารเหล่านี้ซึ่งถูกออกแบบมาให้เราเสพติดมันแล้วเราก็มักจะไปโทษว่าแบบเอ้ยกินน้ำตาลกินคาร์บมากเกินไปอะไรเงี้ยนะคะงดข้าวกันเถอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราลืมและเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยอ่ะก็คืออาหารแปรรูปนะคะเพราะพวกนี้มันคืออะไรมันคือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการคำนี้สำคัญนะ คาร์โบไฮเดรตนะมันมันเป็นหนึ่งใน macronutrients มันจำเป็นต่อร่างกายของเราแต่พวกไอ้คาร์โบไฮเดรตที่ถูกผ่านกระบวนการ แล้วก็ใช้น้ำมันในเชิงอุตสาหกรรมเยอะๆอ่ะนั่นน่ะคือตัวที่ทำลายสุขภาพที่ทำให้เราเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจกันนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าแปรรูปไม่ได้เลย นะคะก็เลยอยากจะให้ดูว่าเอ้ยมันมีลำดับขั้นอะไรบ้างที่เราพอจะกินได้อะไรที่กินได้แต่กินน้อยลงนะเพราะมันไม่ใช่แปรรูปรูปทุกชนิดแล้วมันจะแย่ไปหมด นะคะทีนี้เนี่ย เอ่อคือนอกอาหารในโลกเนี่ยเอาจริงๆยอมรับมันต้องถูกแปรรูปมันเล็กน้อยมากน้อยต่างกันคือนอกจากว่าจะเด็ดผักออกมากินเลยจากสวนหรือฆ่าวัวมาย่างกินตรงนั้นอะไรเงี้ยทุกสิ่งมันต้องถูกแปรรูปบ้างนึกออกปะเพราะฉะนั้นอ่ะอาหารที่เป็น processed food เนี่ยหรือคือแปรรูปเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากรูปแบบธรรมชาติเพื่อมาให้เราเก็บให้เรากินก็อาจจะมีการปรุงรสบ้างหรือใส่ อะไรเกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยที่เราหาได้ในครัวเราอะนะคะได้พวกวิธีการพวก pasteurize พวกใส่กระป๋อง หมักดองแช่แข็ง ดูดความชื้นออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้คือการแปรรูปคือ process นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่ขึ้นไปในถึงลำดับที่เรียกว่า ultra process นั่นน่ะคือตรงที่เราต้องควรที่จะระวังนะคะนั่นคือผู้ผลิตเนี่ยเขาจะเริ่มต้นใช้ วิธีการทางอุตสาหกรรมใหญ่ในการแปรรูปในการผลิตมีส่วนผสมที่เราประหลาดประหลาดที่เราอ่านไม่ออกเป็นคำประหลาดทั้งหลายที่อยู่ข้างๆซองที่เราไม่ได้ใช้กันในครัวที่บ้านน่ะนะคะ แล้วเขาก็อย่างที่บอกคือเขามีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาจ้างเข้ามาเพื่อที่จะผลิตสารเสพติดเนี้ยใส่เข้าไปในอาหารเหล่านั้นนะคะคือมันก็มีวิธีการสากลนะที่ได้รับการยอมรับนะเขาเรียกว่าเป็น the Nova Food Classification System Nova นี่คือ เอ็น โอ วี เอ อ่ะ นะคะ มันก็คือระบบการแบ่งประเภทอาหารแปรรูป ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม อันแรกเลยก็คือ unprocessed หรือว่า minimal processed food นะคะ อาหารกลุ่มเนี้ยก็เป็นอาหารธรรมชาติที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติเลย หรือมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่แบบไม่ได้เปลี่ยน วัตถุดิบอะของมันอะอย่างพวกผักผลไม้ใช่ไหมผักแช่แข็งก็อยู่ในอยู่ในกลุ่มนี้นะ เพราะว่าผักแช่แข็งเนี่ยบางคนจะแบบกังวลอะไรเงี้ย คือผักแช่แข็งเวลาที่เขาทำพวก frozen vegetables เนี่ยเขาจะดึงมาสดๆ แล้วเขาจะมาแช่เลย เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้เขาก็จะแช่ไอ้เขาเรียกว่าสารอาหารพวกนี้มันยังอยู่ดีกว่าผักที่แบบทิ้งไว้เหี่ยวนึกออกไหมนะคะ ต่อไปอันที่สองกลุ่มที่สองเลยเนี่ยก็คือพวกอาหารผ่านกระบวนการโดยใช้เครื่องปรุง นะเขาเรียกเป็น culinary process food นะคะ เออเป็นอาหารที่ถูกขึ้นมาจากทำจากอาหารสดเนี่ยแหละนะคะที่ไม่ได้แปรรูปนะแต่มีการเติมพวกน้ำมันพวกเนยเกลือเครื่องปรุงอาหารน่ะนะคะที่หาได้ในในครัวเราเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำให้อาหารเหล่านั้นน่ะเก็บเอาไว้ได้นานขึ้นแล้วก็อร่อยในระดับหนึ่งนึกออกปะแต่ไม่มีสารเสพติด ต่อไปก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการก็คือ processed food นะคะ processed food เนี่ยมันมีการเติมน้ำตาลน้ำมันแล้วก็เครื่องปรุงอาหารแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละคล้ายๆกับข้อสองเนี่ยนะคะเข้าไปในอาหารที่แต่แต่ปรุงเข้าไปในอาหารที่มันแปรรูปมาแล้วนิดนึงอ่ะเช่นชีสอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือ ขนมปังที่ทำเองที่บ้านนึกออกปะมันจะต่างกันกับขนมปังที่ ที่ทำจากโรงงานนึกออกปะมันไม่ได้ถูกใส่อะไรที่มันเป็นสารอะไรที่มันทำให้แบบอยู่ในเชลฟ์ได้นานๆอะไรพวกเนี้ยนะคะไม่ได้ทำจากโรงงานใหญ่อะนะคะเต้าหู้พวกเทมเป้อะไรพวกเนี้ยเออพวกนี้แปรรูปแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราสุขภาพไม่ดีนึกออกปะมันก็คือแปรรูป ไปเป็น ให้มันเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สี่ก็คือ ultra processed food นะคะพวกเนี้ยจะถูกแปรรูปโดยใช้น้ำมันพืชในเชิงอุตสาหกรรม ชั้นสูงอะนะคะมาทำนะมามาใส่สาร เขาเรียกว่าสารเติมเต็มสารเคมีสารเคมี ต่างๆอาหารธรรมชาติ มีอยู่น้อยมากพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบเป็นเซียนเป็นแบบเดินซูเปอร์บ่อยๆอะไรเงี้ยไปดูบางทีแบบจะซื้อ ไก่อย่างเงี้ยแล้วข้างซองถ้าเราสังเกตนิดนึงมีไก่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวเรานึกว่าเราซื้อไก่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พวกนี้มันจะมีพวกปริมาณอะไรต่างๆใส่สีผสมอาหารใส่กลิ่นรสใส่ ใส่นั่นน่ะ emulsifier อะไรพวกนี้ที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์มันมีเนื้อเนียนแล้วก็หนาแน่นสม่ำเสมอไอ้ ผลิตภัณฑ์ที่แบบใส่พวก emulsifier เนี่ยมันก็จะมีเนื้อนุ่มละเอียดอย่างพวกอะไรบ้างอ่ะพวกซอสต่างๆเงี้ยถูกใส่ทั้งนั้นมายองเนสอย่างเงี้ยนะคะมัสตาร์ดอย่างเงี้ยนะคะ ช็อกโกแลตแท่งมันเนียนอ่ะนึกออกปะมันหนาแน่นเนียนมัชเมลโล่อะไรพวกเนี้ยนะคะคืออีกมากมายเลยที่มันต้องใช้ส่วนผสมของน้ำแล้วก็น้ำมันมันก็จะต้องแบบมีความ เนี่ยมันมันก็คือต้องใส่พวกเอ่อ emulsifier อีกอย่างคือสาร เขาเรียกว่าสารลดฟองนะคะก็จะมักจะใส่ในพวกอุตสาหกรรมพวกผลิตน้ำผลไม้ต่างๆไม่ให้มันมีฟองเยอะนะคะกาแฟปรุงสำเร็จอะไรพวกนี้อาหารเสริมต่างๆบางทีบางทีก็มีก็ดูยี่ห้อนิดหนึ่งอะไรเงี้ย นะคะอาหารที่เป็น ultra processed เนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่แคลสูงมันเป็น calorie dense แต่ว่ามีคุณค่าอาหารน้อยนะก็อย่างพวก อะไรอะฟาสต์ฟู้ดพวกคุกกี้พวกพวกนี้ถูกใส่ผลิตภัณฑ์แล้วก็สารเคมีเพื่อที่จะให้ เอ่อเกิดความสะดวกสบายในการที่เราเอาไป ใช้ไปทำอาหารไปดื่มไปกินอะไรเงี้ยที่สำคัญคืออร่อยมากนะคะแล้วก็คนก็อยากจะกินมันอยู่เรื่อยๆเพราะถูกไอสารเสพติดเนี่ยที่เขาโดน คำนวณมาแล้วนะคะโดยนักวิทยาศาสตร์ว่านั่นเนี่ยใส่เนี่ยแล้วจะทำให้เราแบบอยากกินอยู่เรื่อยๆบางทีโอ้คิดถึงอยากกินอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เราติดแบบ เอ่อ เดี๋ยวก่อนกลัวพูดจีเขากลัวกลัวแบบเหมือนที่เราติดพวกแบบ เอ่อบะหมี่ ปรุงสำเร็จบะหมี่สำเร็จรูปอะไรพวกเนี้ยนะคะ เอ่อ ultra processed food ไม่ดีต่อสุขภาพยังไงคือเนื่องจากว่า มันผ่านกระบวนการการผลิตเนี่ยนะคะ มันก็จะเหลือตัวเนื้ออาหารน่ะที่มันเป็นอาหารตามธรรมชาติน้อยมากจนกระทั่งแทบจะ ไม่จะควรจะเรียกว่ามันเป็นอาหารเลยอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นการประกอบกันของคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมการแปรรูปเป็นหลักอ่ะนะคะคือใช้น้ำตาลใช้น้ำมันเกรดอุตสาหกรรมนึกออกปะไม่ใช่เกรดตามบ้านของเราอ่ะนะคะซึ่งมันเป็นตัวการใหญ่เลยอ่ะที่ที่ทำลายสุขภาพเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคเรื้อรังอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะคะที่เราเป็นโรคความดันโรคหลอดเลือดหัวใจสูงอะไรพวกเนี้ยมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีๆแบบว่าแก่ตัวเราต้องเป็นเลยทุกคนไม่ใช่นะคะ จริงๆคนโบราณที่แบบกินอาหารแบบ ultra processed food อยู่ในสังคมที่แบบอาหาร ultra processed food ยังน้อยกว่าตอนเนี้ย เขาถึงมีอายุค่อนข้างยืนนะถ้าเขากินดีๆอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่ได้กินอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็กินคาร์บปกตินึกออกปะกินไม่ได้เป็นมันเป็นสิ่งที่แบบบาปเลยอะไรเงี้ย นะอาหารที่ทำให้แบบเพราะว่าอาหารที่มันทำให้เราแบบเสพติดแบบมากแบบสุดๆมันก็มีส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ในพวกขนมถุงต่างๆอ่าพวกซีเรียล อาหารเช้าอะไรเงี้ยซีเรียลจริงๆแล้วมันมีเดี๋ยวขอเล่านิดมันจริงๆแล้วที่เขาบอกว่าแบบอาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดอ่ะมันมาจากโฆษณาในสมัยแบบ เซเว่นตี้ หรือ ซิกตี้ อะไรเงี้ยที่เขาทำ เออเขาทำซีเรียลออกมาขายอ่ะเออเขาก็ใช้เป็นสโลแกนว่าแบบเอ่ออาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดในในในประจำวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ติดนั่นกันมามันไม่ใช่ fact ทางทางการแพทย์อะไรเลยนะนะเพราะฉะนั้นก็คือแบบต้องรู้ที่มาที่ไปนิดนึงนะคะพวกมัฟฟินพิซซ่าชีสเบอร์เกอร์อะไรพวกเนี้ยเฟรนช์ฟรายอาหารพวกไก่ชุบแป้งทอดช็อกโกแลตเอ่อไอศครีมคุกกี้เค้ก soft drink เครื่องดื่มใส่โซดาอะไรต่างๆนานาป๊อปคอร์นอะไรพวกเนี้ยคือแบบคืออาหาร ultra process แต่พูดให้เห็นภาพเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เห็นภาพดีกว่าจะได้แบบจะได้เข้าใจจะได้แบบเอาไป apply ได้นะเอ่อเราจะเรียงระหว่างอาหารที่ไม่ process process แล้วก็ ultra process นะคะ ultra process คืออันที่เราควรจะเลี่ยง อันที่แบบกลุ่มกลุ่มแรกก็คือไม่ process เนี่ยคือกลุ่มที่เราควรจะกินเยอะที่สุดคืออะไรอย่างเช่นข้าวโพดนะคือไม่ process นะ process คือ can sweet corn คือพวกข้าวโพดหวานที่เอามาใส่ในกระป๋องทั้งหลาย ultra process คือ corn chips นึกออกปะที่อยู่ในถุง หรือ um, potato มัน อย่างเงี้ย process คือ baked potato ก็คือต้องใส่ชีสใส่อะไรใช่ไหมเครื่องปรุง French fries คือ ultra process นะที่ไป deep ที่แบบไปต้องไปทอดน้ำมันเยอะๆ ที่แบบนั่นอ่ะอยู่นานเท่าไหร่แบบไม่ค่อยเสียทันทีหรือ แครอท process คือ carrot juice น้ำแครอท ultra process คือ carrot cake โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทำมาแบบเป็นกล่องๆจากแบบโรงงานนะคะ whole wheat process ก็คือแป้ง flour แป้งแป้งแป้ง whole wheat อ่ะ ultra process คือคุกกี้นึกออกมาดูความดูความมันมันคุกกี้เนี่ยมันแทบจะไม่เหลือความเป็น whole wheat อยู่อยู่เลยอะนะหรืออย่างแอปเปิล apple sauce ก็คืออพวกแบบเอ่อก็คือ process นะ Apple Jelly Baby อย่างเงี้ยมันไม่เหลือความเป็น Apple เลยนึกออกปะไอ้พวกแบบขนม หรืออย่างนม process ก็คือครีมนะหรือชีสก็ได้นะคะ ultra process ก็คือไอศครีมนะมันแทบจะไม่เหลือความเป็นนมอยู่เลยอะนะ frozen berries มีคุณค่าทางอาหารไหมครับ มีสิคะ อย่างที่บอกคือพวกผัก frozen อะไรพวกเนี้ยเอ่อถือว่าเป็น minimal process เพราะอะไร เพราะว่าเขาเด็ดมาจากต้นปุ๊บ แล้วเขาแช่แข็งทันทีเพราะฉะนั้นสารอาหารมันถูก starve เอาไว้ มันถูกแช่แข็งเอาไว้ เพราะฉะนั้นเรากินได้นะคะ ทีนี้เนี่ยทำไมการกินพวกอาหารแบบแปรรูปชั้นสูงหรือ ultra process เนี่ยมันถึงทำให้เกิดโรคหัวใจ โรคอ้วน โรคเส้นเลือดทั้งหลาย ก็เพราะว่าการแปรรูปอันนั้นน่ะมันมันรุนแรงซะจนมันถูกมันไปเบียดเบียนมันไปเปลี่ยนโครงสร้างของสารอาหารในอาหารนะซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะเรียกเรียกเอ่อเรียกมันว่าเป็น food matrix นะคะอะไรคือ food matrix อธิบายแบบง่ายที่สุดนะ เพราะไม่งั้นมันจะยุ่งยากมาก อาหารของเราเนี่ยมันจะมีโมเลกุลนะ มันจะมีส่วนประกอบอะที่ซับซ้อนแล้วก็ บ่อยมากเลยอะมันมันซับซ้อนกว่าที่เขียนกว่า กว่าที่เขียนไว้ในข้างห่อนะคะ พวกโครงสร้างซับซ้อนเนี่ยมันก็อาจจะมาจากน้ำมาจากไฟเบอร์สารอาหาร วิตามิน เกลือแร่โมเลกุลตามธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วโมเลกุลต่างๆ เหล่านี้มันก็มาประกอบขึ้นมาเป็น food matrix ของอาหารอันนี้ นะคะ ซึ่ง food matrix เนี่ยมันก็เหมือนกับ อาหารน่ะ คือมันก็มาในรูปแบบต่างๆ ที่เราเอามาใช้อย่าง รูปแบบของน้ำเหมือนกับในน้ำส้ม แบบเจลในเจลลี่ แบบ emulsion เนี่ยในมายองเนส อย่างเงี้ยแบบคริสตัลก็อยู่ในน้ำตาล นึกออกไหมแล้วอาหารแต่ละประเภทอ่ะมันก็จะมีส่วนประกอบที่มันแตกต่างกันไปนะคะ แบบผสมกันแบบมัฟฟิน peanut butter เบอร์เกอร์อะไรชีสก็มันก็จะมีส่วนประกอบที่มันต่างกันไปถึงแม้กระทั่งเอางี้ดีกว่า อันนี้เห็นชัดที่สุดตัวอัลมอนด์เนี่ยนะคะ กับอัลมอนด์ที่ถูกเอามาบดอ่ะที่ขายเอามาทำเค้กอะไรพวกนี้ ถึงแม้ว่าจะมีส่วนประกอบข้างห่อเหมือนกัน เพราะว่าโดยรวมแล้วมันเหมือนกันมันคืออัลมอนด์นะคะ แต่ว่าการประกอบการอ่ะมันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่เกิดต่อสุขภาพเนี่ยมันก็จะต่างกันคือกินอัลมอนด์แบบเม็ดๆอย่างเงี้ยแบบไม่ที่ไม่ต้องถูกผลิตโดยเอาไปอบไปไปไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้มันมีไขมันในเลือดเนี่ยต่ำกว่ากินแบบอัลมอนด์บดที่แบบอยู่ในเอามาเป็นส่วนประกอบแบบเป็นกล่องๆที่ขายเอามาทำเค้กทำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าการประกอบการเนี่ยถึงแม้มันเป็นอัลมอนด์เหมือนกันอันนึงบดอันนึงไม่ใช่อย่างเงี้ยอันนึงเป็นเม็ดปกติอะไรเงี้ยมันการประกอบการอ่ะมันทำให้ food matrix เนี่ยนะคะแล้วก็โมเลกุลเนี่ยมันต่างกันมันคล้ายๆกับไอเดียที่โค้ชชอบบอกว่า เอ่ออาหารแบบสมมติขนมปังอย่างเงี้ยนะคะถ้าเอาไปแช่ แช่แข็งอย่างเงี้ยนะคะแล้วเอามาปิ้งกินเนี่ย มันทำให้โมเลกุลของน้ำตาลไอ้ของขนมปังอ่ะมันต่างกันไปมันทำให้ขนมปังขาวเนี่ยมันมีความเป็น starch มากขึ้น นึกออกปะพอมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเลยนะถึงแม้ว่าพอมาปิ้งแล้วมันก็จะมีรสชาติเหมือนขนมปังทั่วไปอะไรเงี้ย more or less แบบแตกต่างกันไม่มากอะไรเงี้ยแต่ เอ่อ ความเป็น starch ของมันอ่ะจะต่างกันนะมันคล้ายกันนะคะอย่างเงี้ยนี่คือไอเดียคอนเซ็ปต์นะพยายามอธิบายให้มันให้เข้าใจง่ายๆนะคะคือ food matrix เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนผลที่ได้จากอาหารนะเปลี่ยนจากเปลี่ยนปฏิกิริยาของร่างกายของเราอะนะคะที่มีต่ออาหารนั้นเปลี่ยนการดูดซึมการนำไปใช้พวกนี้ถูก แปรไปได้หมดซึ่งแน่นอนว่าอาหารที่ถูกเอาไปแปรรูประดับสูงขนาดอุตสาหกรรมเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่ามันเป็น ทำจากข้าวโพดอย่างสมมติ corn chips อย่างเงี้ยที่เราชอบกินกันเนี่ยนะคะทำมาจากข้าวโพดแต่มันถูกปรับสภาพซะจนมันไม่เหลือความเป็นข้าวโพดแล้วนึกออกปะมันกลายเป็นอาหารที่ ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้เพราะว่า food matrix เนี่ยนอกเหนือไปจากสารเคมีนอกเหนือไปจาก สารเสพติดที่ถูกเขาแบบดีไซน์มาให้เราแบบเสพติดอาหารนั้นอะไรเงี้ยเออมันก็มันมันทำให้ จากข้าวโพดปกติถ้าเรากินข้าวโพดเป็นฝักเนี่ยมันมันสุขภาพเราไม่แย่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นน่ะ carb จะกินได้แต่ไปกินข้าวโพดจากข้าวโพดนึกออกปะแต่ไม่ใช่ข้าวโพดจากขนมถุงคือมันเคยเขาเคยทำวิจัยอันเนี้ยนะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะมันเป็นวิจัยที่เขาทำที่ฝรั่งเศสนะเขาใช้อาสาสมัครหนึ่งแสนคน เอ่อเป็นคนฝรั่งเศสนะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใช้เวลาห้าปีในการติดตามผลเพราะฉะนั้นค่อนข้างใช้ได้เขาก็บอกว่าพวกกินอาหารพวกที่กินอาหารพวก ultra processed เนี่ย ส่งผลเสียต่อโรคหัวใจเยอะมากนะคะมันไม่ได้คือเรามักจะไปโทษกรรมพันธุ์เนี่ยกรรมพันธุ์มันมีแบบมันมีผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนึกออกปะนะคะแล้วนอกจากส่งผลเสียต่อโรคหัวใจเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งด้วยแต่จริงๆแล้วมันมีการทดลองอีกอันหนึ่งซึ่งแบบน่าสนใจกว่านะคะถ้าเกิดว่าเราสนใจเรื่องหุ่นกันนะสำหรับส่วนใหญ่ก็น่าจะสนใจกันใช่ไหม เขาเขาก็เอาอาสาสมัครมายี่สิบคนใช้เวลาสี่อาทิตย์ก็ใช้ในการแบบเอ่อ ใช้การกำหนดอาหารนะเป๊ะเป๊ะเป๊ะพวกนี้ทุกคนกินเหมือนกันยี่สิบคนนะคะผลที่ได้คือ เอ่อโอเคเขาก็ให้สองอาทิตย์แรกเนี่ยกินอาหารที่ไม่แปรรูปนะคะอีกสองอาทิตย์ กินอาหารแบบ ultra processed food จะกินมากกินน้อยแค่ไหนตามใจเลยไม่จำกัดปริมาณได้หมด <coughs> ผลที่ได้คืออะไร ตอนสองอาทิตย์ที่กิน ultra processed food เนี่ยอาสาสมัครกินมากขึ้นห้าร้อยแคลต่อวันคือมันอร่อยไง นะคะแล้วมันเกิดได้รับสารเสพติดเหล่านี้ด้วยอ่ะก็พบว่าน้ำหนักขึ้นสองปอนด์ในสองอาทิตย์ในขณะที่อาทิตย์แรกอ่ะไม่เลยแบบไม่ไม่อาหารจะกินมากแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบอิ่มตามตามเวลาที่แบบควรจะอิ่มอะไรไม่มีความไม่มี food addict อ่ะนึกออกไหมนะคะแล้วมันนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยสองอาทิตย์หลังเนี่ยมันก็ยังไปกระทบจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าอาหารพวกที่แบบแปรรูปอ่ะเขาไม่สนใจจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วเขาไม่สนใจกากใยหรอกซึ่งกากใยมันเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราซึ่งเราก็ซึ่งมันต้องการอ่ะนะคะในการเจริญเติบโตนะ ultra processed food มีอะไรบ้างก็มีน้ำน้ำอัดลมทั้งหลาย มีขนมถุงต่างๆ chips คุกกี้อะไรพวกนี้นะคะ breakfast cereal อย่างที่บอกนะคะแล้วก็พวก instant noodle ทั้งหลายไม่พูดชื่อแล้วกันนะคะแล้วก็พวก energy bar นะคะพวก granola bar ใช่ไหมดูดีนะเอาแบบถ้าจะกินก็จะกินแบบสมมติกินให้มันเป็น homemade เลยก็ดีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็พวกลูกอม ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเราน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะเอ่อพวกไส้กรอกอะไรพวกนี้ cold cut อย่างเงี้ยที่ทำจากโรงงานขนมปังอ่ะถ้าพยายามซื้อแบบ homemade ได้จะดีมากนะคะอย่าพยายามซื้อแบบที่มันเป็นแบบอุตสาหกรรมมากนักนะคะ พูดงี้ชีวิตฉันจะรอดไหมเนี่ยทีนี้ทำยังไงได้แบบให้ชีวิตจะยากไปไหนคือทางหนึ่งเลยนะก็คือกินได้ไม่ได้แปลว่าแบบเอ้ยแบบชีวิตจะต้องยากมากทำอาหารกินเองตลอดเวลาทางหนึ่งที่จะควรที่จะแบบทำได้ก็คือลดปริมาณการกินอาหารพวก ultra processed เนี้ยนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดสัดส่วนอ่ะกินอาหารที่เป็นประโยชน์ ต่อสุขภาพของเราก่อนคือมาเพิ่มไอ้ตรงจุดเนี้ยก่อนแล้วแหละเราอยากจะกินอาหารที่มันเป็น ultra processed แบบเป็นของแถมเป็นรางวัลชีวิตอะไรเงี้ยก็กินแบบแต่น้อยแต่ว่ากิน กินตอนหลังอ่ะนึกออกไหมคือเพิ่มอะไรบ้างเพิ่มการกินพวกผักผลไม้ทั้งสดทั้งแช่แข็งได้หมดนึกออกปะเพิ่มเพิ่มตรงนี้เพิ่มสัดส่วนตรงนี้ไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยเอ้ยจุลินทรีย์เราจะได้ไม่ต้องตายไปเยอะนึกออกไหมหรือกิน พวกกินผลไม้แห้งก็ได้อะนะทำเองที่บ้านจริงๆแล้วพวกอาหารแบบมันจะมีพวกแบบ humidifier ที่มันเป็นพวกทำอาหารผลไม้แห้งและพวก dehumidifier เออมันก็ทำได้เองที่บ้านพยายามกินอาหารพวกอาหารพื้นบ้านจริงๆแล้วนะจะดีมากนะแล้วก็กินถั่วแบบที่ไม่ต้องไปไปอบเติมน้ำตาลแบบ ถั่วอบเกลืออะไรอย่างเงี้ยแบบเออไม่ต้องพยายามหาที่มันเป็นแบบ ถั่วปกติที่เขาขายทั่วไปนึกออกป่ะเออกิน whole grain ก็กินพวกข้าวโอ๊ตอะไรพวกเนี้ยให้มันเป็นหรือกิน whole wheat pasta ก็ได้กินเนื้อสัตว์ก็กินแบบที่มัน เป็นเนื้อจริงๆตามตลาดตามซูเปอร์อะไรพวกเนี้ยนะคะเอามาหัดทำเองมันก็ไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เอ่อ กิน เอ่อพวกโยเกิร์ตนะที่แบบไม่ใส่น้ำตาลอย่างนี้ก็ได้นะพวกกรีกโยเกิร์ตอะไรพวกนี้ก็กินได้มันก็ไม่ได้เป็นของ ultra process มันก็คือเป็น process แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันดีต่อร่างกายของเราเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราพวกนี้กินได้นะคะกิน spice พวก herbs พวกอะไรพวกนี้นะอาหารแบบเมืองไทยอ่ะมีเยอะนะคะพวกขิงข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะคะเอ่อกินไปเถอะนะแบบเรามีเยอะที่มันดีต่อสุขภาพคือพยายามไปให้น้ำหนักอาหารที่มันดีต่อสุขภาพแล้วแล้วก็เหลือกระเพาะมาแล้วเราจะกินอาหารพวก ultra processed พวกที่แบบอะไรพวกนี้ก็กิน เอ่อกินได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพยายามกินอาหารที่ทำเองที่บ้านง่ายๆใช้ส่วนประกอบส่วนผสม อะไรเงี้ยที่มันหาได้ในครัวโดยที่ไม่ต้องมีชื่ออะไรเยอะอ่ะนึกออกปะนะคะให้มันบ่อยกว่าในสัดส่วนที่มากกว่าออกไปกินอาหาร ข้างนอกบ้านนะหรือจะถ้าเกิดว่าโอเคแบบ แบบลงทุนหน่อยก็ทำ pack lunch อะไรเงี้ยไปกินที่ทำงานมันก็ได้นะกินทำไปสักพักมันก็ปรับเป็น routine ที่เราเตรียมอาหารกินเองมันก็โอเคอะนะหรือถ้าเราจะไปกินอาหารแบบไปดูแบบพวกข้างซองก็ดูหน่อยพวกนี้มันมีไขมันอิ่มตัวเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่มีน้ำตาลเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยก็เอาให้มันพอประมาณอะนะคะไม่ต้องสุดเหวี่ยง แบบยิ่งอายุเยอะอะแล้วยิ่งมีการกำจัดอะไรสิ่งเหล่านี้ออกไปจากร่างกายแบบได้ได้ได้ไม่เก่งเท่าตอนเด็กอะนึกออกมา เอ่อถ้าจะ snack ก็พยายามกินจุบกินจิบก็ให้มันเป็นแบบกินพวก whole food กินอาหารที่มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างคือไม่ใช่เป็น ขนมถุงอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะก็กินแต่น้อยนานๆทีกินได้อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อคือสิ่งที่เรากินวันนี้เรามักจะแบบเอ้ยกลัวแบบเอ้ยวิ่งแล้วแบบหัวใจวายเราต้องกลัวการวิ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เรากินน่ะมันมีผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวเราอาจจะไม่ได้เห็นผลเอ้ยก็กินได้ฉันก็ไม่ได้อ้วนขึ้นอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่ได้เห็นผลในตอนเนี้ยนะคะไอ้สิ่งที่เรากินเข้าไปสารเคมีที่เราสะสมเนี่ยแต่เราอาจจะเห็นผลอีกปีหนึ่งอีกห้าปีข้างหน้านะคะที่เราเป็นโรคร้ายเป็นโรคกระทันหันอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นคือไม่ใช่ไปโทษแต่ว่าเอ้ยเราเป็นกรรมพันธุ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือกินได้ เพราะอร่อยกินได้แต่หยุดให้ได้ด้วย นึกออกป่ะคือไม่ต้องไปเครียดเกินไปอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเฮ้ยจัดสัดส่วนแบบอาหารเพื่อสุขภาพของเราที่มันสดที่มันแบบไม่แปรรูปมากนักอะไรเงี้ยนะคะ ให้มันมากกว่าเท่านั้นเองอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินก็ควรจะเป็นอาหารที่เราแบบ มองออกอะว่ามันคืออะไรคือไม่ใช่ทุกสิ่งต้องผ่านการแปรรูปคือจริงๆแล้วเขียนไปในเฟซตัวเองไม่น่าไม่แน่ใจว่าเขียนในใน Be Fit หรือเปล่าคือเขาบอกว่าอาหารคลีนเนี่ยมันไม่ใช่อาหารที่แบบอะไรหรอกนะมันเป็นอาหารที่ เราไม่มีชื่อเรียก นะเพราะมันคือการเอาอาหารมาทำให้สุกเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นน่ะเอ่ออาหารคลีนน่ะไม่อาหารเพื่อสุขภาพอ่ะคืออาหารที่มันไม่ควรจะมีชื่อ เรียกนะเพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อ คำนี้เนี่ยคิดให้ดีนะคิดถึงมันให้ดีนะคะคือเพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยบางคนเอ่อ กำจัดพวก เขาเรียกว่าอะไรอะออกซิเจนพวกแบบสารพิษออกไปจากร่างกายได้ง่ายเพราะว่ามีกรรมพันธุ์ดีอันนี้ต้องยอมรับนะคะถ้าเป็นคนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่แบบละเอียดอย่างโค้ชเป็นคนตรวจ ดี เอ็น เอ ละเอียดแล้วก็รู้ว่าเป็นคนที่แบบไม่สามารถที่จะกำจัด toxin ได้ดีเท่ากับคนอื่นคือต่ำกว่ามาตรฐานน่ะนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ ระวังการกินของเรานึกออกปะไม่ให้มันมันไปเบียดเบียนสุขภาพของเรานะนะคือบางคนบางบางคนบอกว่าเอ้ยคนนี้เขากินได้เขาก็สุขภาพดีเฮ้ยแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าว่าเขาแบบ ดี เอ็น เอ เขาเป็นยังไงเขาเป็นคนที่กำจัดเอ่อพวก toxin พวกนี้ได้ได้ได้เก่งแค่ไหนนะคะในใน ดี เอ็น เอ บางคนเนี่ยทำได้ดีบางคนทำได้ดีไม่เท่านะคะนี่คือความได้เปรียบเสียเปรียบแต่สิ่งที่เรากำหนดได้อะคืออาหารที่เราใส่ปากเข้าไปอะนะเพราะฉะนั้นนะ เราทำของมันอะให้มันดีที่สุดนะคะ ปรับที่การกินแล้วก็การกระทำของเราได้คืออร่อยได้ไม่ต้องตัด เพียงแต่ว่าลดปริมาณลงเปลี่ยนโฟกัสนิดนึงก็ใช้ชีวิตให้ balance ก็คือกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราให้มันมากกว่านะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็อย่าไปตกเป็นทาสของความสารเสพติดนะนะคะเท่านั้นเอง วันนี้มีใครมีคำถามหรือเปล่า เอ่ยเพราะโค้ชก็กินไม่ใช่ไม่กิน เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้สวัสดีนะคะทุกคนคือก็กินเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าอยู่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรากินในสิ่งที่มันเป็นมันดีต่อสุขภาพของเราอ่ะนะเพราะฉะนั้นมันก็เออมันช่วยได้ของเราเนี่ยนะคะโอเคไม่มีคำถามอะไรก็เจอกันวันเสาร์หน้าสองทุ่มนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ